เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำกระดาษที่เราเตรียมไว้มาตัดขนาด2เซนติเมตรค่ะ ซึ่งกระดาษที่เราเตรียมไว้เนี่ยต้องสีกลมกลืนหรือใกล้เคียงกับตัวรูปเล่มของเรานะคะ ขั้นตอนที่2ค่ะนำกาว2หน้ามาติดบริเวณขอบของตัวรูปเล่ม ตัดปลายสองข้างให้พอดีกับตัวรูปเล่มนะคะ ดึงพลาสติกคลุมกาวสองหน้าออก จากนั้นนำกระดาษที่เราตัดเตรียมไว้มาแปะบริเวณกาวสองหน้าให้พอดีกาวสองหน้าเลยนะคะ จากนั้นกลับด้านหลังเล่มแล้ว ติดกาวสองหน้าบริเวณสันอีกครั้งหนึ่งค่ะ รีดให้เรียบนะคะ จากนั้นดึงพลาสติกออก แล้วนำกระดาษที่เราติดไว้ตอนแรกปิดทับลงไปอีกทีหนึ่งเพื่อปิดกาวสองหน้าค่ะ ลูบสันขอบของเราให้เรียบเนียน จากนั้นนะคะนำกาวสองหน้ามาติดบริเวณสันขอบทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้พอดีกันนะคะ เพื่อความสวยงาม ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ลอกพลาสติกของกาวสองหน้าออก จากนั้นนำหน้าปกของเรามาใส่ให้พอดีสันขอบนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ ถ้าเราติดหน้าปกหรือหลังปกเบี้ยวจะทำให้รูปเล่มของเราเกิดการเบี้ยวได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ การเข้ารูปเล่มแบบสันกาวอย่างง่าย